ครับผม เป็นการเดินเที่ยวป่านะครับวันนี้ เรามาเที่ยวป่ากันนะครับ เดี๋ยวไปเก็บผักนะครับวันนี้จะเดี๋ยวจะไปเก็บผักนะครับผม ไปเก็บผักมาไว้กิน ธรรมชาติป่าเกาหลีนะครับ ขึ้นเขากันนะครับวันนี้ ต้นไม้เกาหลีสวยๆนะครับ สวยมากนะครับ ตอนเย็นๆแดดร่มลมตกนะครับ จะพา เดินไปเที่ยวชมนะครับ เดินไปนะครับ เสียงโรงงานก็ทำงานกันอยู่ ครับธรรมชาติเกาหลีนะครับผม สวยงามมากนะครับ ถ่ายคนเดียวนะครับ <laughs> ไม่มีใครถ่ายด้วยไม่มีใครมาด้วยนะครับ เราเดินคนเดียว เดินเที่ยวป่านะครับ ทางขึ้นขึ้นป่านะครับ ต้นไม้สวยๆวิวสวยๆ นะครับ สนุกมาก หาเก็บผักนะครับเก็บผักมาไว้กิน ป่าธรรมชาติของเกาหลีนะครับผม เสียงนกร้องนะครับไปแดดไปแดดไปแดดจักไม่รู้ว่านกอะไรนะครับ จักเป็นนกอะไรอย่าง โอ้ ถุงไปตกไหนวะเฮ้ยถุงตก <laughs> ถุงเตรียมมาใส่ผักนะครับถุงตก ธรรมชาติของเกาหลีนะครับท้องฟ้าเกาหลี ยามตอนเย็นนะครับประมาณสี่โมงห้าโมง นะครับผม ถุงตกอยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> ถุงเอามาใส่ผักตกไปแล้ว โอเคครับผม คลิปนี้ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เพื่อความสนุกสนานขึ้นเขาก่อน บายครับ